ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ จากเชียงรายนะครับ ตัวนี้ส่งมาเมื่อวานนะครับ ถึงวันนี้เลย ผมก็จะแกะเช็คเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากขายนะครับ ส่งมาได้เลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะไม่ได้ตังค์นะครับ เช็ครีวิวเลยครับ หน้าเพจนะครับ แกะเลยนะครับ มาดูเครื่องไปพร้อมๆกันเลย ใส่กระดาษทิชชู่มานะครับ ลูกค้าไม่ได้ห่ออะไรมา แบบนี้อันตรายอยู่นะครับ จะทำให้จอแตกได้เลยนะครับเนี่ย มาดูเครื่องกันเลยครับ มีรอยนะครับ น่าจะเป็นที่ฟิล์ม ผมจะแกะฟิล์มออก รอยมุมนะครับ ลูกค้า ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ นี่มุม สองมุมเลยครับ มุมนี้ด้วยครับ เดี๋ยวมาแกะฟิล์มเลยดีกว่าครับ ก็จะแกะฟิล์มดูเลยดีกว่านะครับ แกะยากอยู่ครับ ไม่มีเล็บ นี่ครับ ถ้าท่านไหนอยากส่งก็ส่งมาได้เลยนะครับ ที่ถามราคาผมไว้นะ ผมรับซื้อทุกจังหวัดนะครับ ลูกค้าเข้าไปเช็ครีวิวเลยครับ ก่อนส่งมา รีวิวจากลูกค้าที่เคยส่งเครื่องมาขายให้ผมนะ เยอะอยู่นะครับ ผมให้ราคาสูงกว่ากว่าเจ้าอื่นแน่นอนครับ อุ้ย ฟิล์มแตก แต่ว่าอยากให้ลูกค้าแบบ แจ้งให้ละเอียดนะครับว่า มันมีรอยตรงไหนจอแตกไหมครับ เพราะว่าบางท่านแจ้งผมมาคือแบบบอกว่าจอไม่แตกแต่ว่ามาสภาพแบบว่านะครับ อย่างเยินเลยนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแกะฟิล์มก่อนครับ